ว่ากูสั่งคนเดียว
โอ้ สวัสดีครับ มาครับพี่น้องบ่าวก่องก๋อยสิพามากินอันมักตะลกคกเคยเห็นอยู่บ่ครับ ตะลกคกครับผม นี่ครับ ตะลกคกเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แก้มรสดีครับผมนี่ ครับผม นึงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องป่องปลาย บ่าวก่องก๋อย มักตะลกคกหูจักอยู่เนาะ มาพี่น้องมา แก่ง่วงเด้อพี่น้องเด้อ ไปกรีดยางค่ำคืนย่ำเช้ามากก็กินนะครับ
อืม ค่ะนะ
มาพี่น้อง เห็นหน้าคนนำบ่
อืม
เห็นหน้าคนอยู่บ่
เราก็เห็นแล้วเนาะ
เออ มาพี่น้องมา ตะลกคกเด้อพี่น้องเด้อ หวานหอมครับผม ต้องว่าคุณก้อยกินครับ มาพี่น้องมา ภาษาไทยเอื้อนยังนอปลโคกนอ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เด้อครับเด้อแก้มก็โดดดีนะพี่น้อง ตะโลกหวานหอมหวานหอมเด้อพี่น้อง ใส่รสดีจังหน่อยหัวหน้าจังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ กระสุ่มกระซวยดีพี่น้องเลย บางก้อยเห็นเบิ่งพี่น้อง
คือยันคนขี้แตกอยู่มื้อแลง
นี่
<laughs>
ทำกับเขาใช่ปะ ยังที่เก่ง
สาม
มาเลยครับเด้อพี่น้องป่องปลาย แฟนเกียรติบ่าวก่องก๋อย อืมตัวนี้มันสูงแห้งมาได้หรอกครับพี่น้อง สวัสดีครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก่องก๋อยนี่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ มือกินเข้าไป
นี่เลย